ครับ เรามาดูการ ต่ออุปกรณ์ของรถที่เราแต่ง นั้นอุปกรณ์ที่เราต่อนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เราเตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะครับ ที่จะพร้อมที่จะต่อนะครับ จะมีกล่องควบคุม MCU นะครับ แบตเตอรี่ และเครื่องมือ ที่จะใช้วัดนะครับ ใช้วัดว่า ยังใช้ได้ไหม ส่วนล้อนะครับ เครื่องเราได้ปรับแต่งแล้วนะครับ คือ อุปติดตั้งเรียบร้อยหมดแล้ว เหลือแต่ว่าเราจะประกอบกล่องเข้าไปเพื่อให้รถใช้งานได้นะครับ เรามาดูครับวิธีการ ต่อเริ่มแรกครับ เราก็จะ วัดก่อนครับ ก่อนที่เราจะต่อนะครับ วัดก่อนครับว่า ล้อที่ประกอบเข้าไปเนี่ยโอเคเป็นยังไงครับนะครับ นะ เราจะใช้เครื่องมือนะครับ มิลลิโอห์มเพื่อวัดค่า ของขดลวดของล้อนะครับ ว่ามันเท่าไหร่ นะครับ อย่าลืมนะครับ มิลลิโอห์ม เรายังไม่ต้องต่อระบบไฟเข้าไปเพราะเครื่องมิลลิโอห์มนี้ เรา มีไฟในตัวอยู่แล้วนะครับห้ามต่อเข้าอุปกรณ์ที่มีแบตนะครับมีแบต ครับ มันไม่ได้ มันไม่ได้คุณก็ มาเรามาเซตเครื่องมือก่อนนะครับเซตเครื่องมือให้ได้เป็นศูนย์เสร็จแล้วเราก็จะมาวัดค่านะครับ วัดค่าของ ขดลวดเริ่มแต่เขียวเหลืองเขียวนะครับ ว่าได้ค่าเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ไป เหลืองน้ำเงิน ค่าเท่าไหร่ไปต่อไปก็เขียว น้ำเงินครับซึ่งค่าจะอยู่ระดับเล้งเดียวกันนะครับคือแตกต่างกันไม่เกิน10นะครับไม่เกิน10นะครับโอเคแสดงว่าตัวนี้ใช้ได้นะครับอันนี้เราใช้เครื่องมือมิลลิโอห์ม วัดก่อนที่เราจะประกอบ ครับ คุมเข้ากับตัวรถนะครับ ไปครับต่อไปเราก็จะประกอบกล่องควบคุมเข้าไปนะครับโดย ต่อสายมอเตอร์นะครับให้ตรงสีนะครับ สายสีเหลืองก็จะตรงสีเหลืองสังเกตนะครับว่ามันจะมี ขั้วของมันสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงิน ประกอบครับนะครับนะนี่เราประกอบเข้าไปครับครับทีละเส้นให้ตรงสี นะครับ ครับเราจะประกอบทั้งหมด3เส้นนะครับ3เส้น นะครับ ต่อไปเราก็จะเสียบตัวควบคุมนะครับเลือกว่าสายควบคุมตัวไหนนะครับ เราก็จะเสียบคือ5เส้นนะครับ 5เส้นนะครับ โดยเทียบ2ปลั๊กว่าขั้วของมันตรงกันไหม ก่อนที่จะเสียบนะครับเพราะว่าเราต้องดูนะครับ มาแต่ครั้งนี้ การเสียบสีสายจะไม่ตรงฉะนั้นเราต้องให้เช็คก่อนที่จะกดเสียบเข้าไป นะเช็คก่อนว่าสายตรงกันหรือเปล่านะครับถ้าตรงแล้วก็เสียบเลยครับ นะ ต่อไปครับนะ ต่อสายขั้วบวกขั้วลบที่จะเอา ป้อนไฟเข้าไปในกล่องนะครับต่อไฟเข้าไปในกล่องนะครับ ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับต่อเข้าไป
เริ่มครับ
นะเราต่อไฟเข้านะครับต่อไฟเข้าที่กล่องควบคุมนะครับคือบวกลบนะครับซึ่งให้ไฟเข้าไปก่อนนะครับ ไม่ต้องขันแน่นแล้วใส่รวมๆไว้เดี๋ยว ในเมื่อเราต่อนะครับ ขั้วไฟของไฟบวกไฟลบเข้าที่กล่องแล้ว ขั้นตอนต่อไปครับ เรานำแบตเตอรี่เพื่อติดตั้งนะครับนำแบตเตอรี่เพื่อติดตั้งครับนี่เอาแบตเตอรี่ใส่เลยครับนะครับแบตเตอรี่จะต่อเข้าที่เบรกเกอร์นะครับ ขั้วหนึ่งนะครับ แล้วก็ ต่อ ขั้วกาวพ่วงกับ ที่กล่องเนื่องจากว่า ไฟ กาวที่นี่จะไม่รวมโครงสร้างนะครับกาวของ รถมอเตอร์ไซค์จะต้องตัวของมันจะลงกาวอยู่ในกาวอยู่ในตัวของมันห้ามลง ห้ามแตะที่โครงสร้างนะครับห้ามแตะที่โครงสร้าง เบรกเกอร์เราจะเพิ่ง on นะครับนะเบรกเกอร์ยัง on ไม่ได้นะครับเบรกเกอร์ต้อง off ไปก่อน ครับทีนี้เราต่อ แบตเตอรี่เข้ากล่องควบคุมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ต่อไปเราจะต่อสายเพื่อต่อเข้าอุปกรณ์แต่ละตัวนะครับ ต่อสาย เรามาดูครับที่อุปกรณ์ที่เราต่อสายมีสายอะไรบ้าง ตอนนี้ตัวหลักสำคัญก็คือนะครับ สายคันเร่งนะครับ เราจะต่อสายคันเร่งเข้ากับอุปกรณ์นะครับ นะก่อนที่จะต่อ พอผม ล็อกครับเดี๋ยวเราต่อสายคันเร่งนะครับ เราจะก่อนที่จะเสียบทำไงครับ เราต้องเทียบดูก่อนว่าแดงตรงแดงไหมดำตรงดำไหมนะครับถ้าตรงแล้วเราก็เสียบไปเลยครับอันนี้เพราะฉะนั้นเราต่อ คันเร่งไปเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ตัวอื่นซึ่ง รถคันนี้ผมใช้นะครับ ใช้คันเร่งแบบมีสวิตช์กุญแจ นะครับมีที่กุญแจ นะครับมีที่กุญแจเพราะฉะนั้น คันเร่งแบบมีที่กุญแจจะมีสายคันเร่ง มีสาย ไฟเข้าไปออกงั้นไฟเลี้ยงกล่องยังไม่มีเพราะฉะนั้น ไฟเลี้ยงกล่องเอามาจากไหนครับ งั้นไฟจากแบตเตอรี่จะเข้าที่กุญแจก่อนนะครับเสร็จแล้วที่กุญแจเปิดที่กุญแจไฟจะกลับมาหาที่กล่องนะครับดังนั้นเราก็จะเสียบเข้าไปครับเสียบเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วลองเช็คดูว่าไฟเข้า สับเบรกเกอร์ขึ้นครับเช็คไฟเข้ากล่องไหมถ้าไฟเข้ากล่องแล้วไฟที่กุญแจจะขึ้น นะครับตอนนี้ โอเคแล้วครับตอนนี้นะครับไฟเข้ากล่องแล้วก่อนที่เราจะสตาร์ท เราต้องเช็คนะต้องเช็ค ว่าไฟ เข้ามา เลี้ยงอุปกรณ์จริงหรือไม่นะครับ จริงหรือไม่แบตเตอรี่นะครับ โดยใช้เครื่องมือ IR meter นะครับ IR meter เช็คว่าไฟณตอนนี้ ที่แบตเตอรี่เป็นยังไงตรงกับสวิตช์กุญแจไหมนะครับเราก็จะเช็คดูนะครับเช็คดูนะครับ นะปรับค่า นะครับ เราเช็คดูนะครับ ตอนนี้ โอเคนะครับดังนั้นค่าของทาน ค่าโวลต์ นะครับปกติงั้นแบตเตอรี่พร้อมที่จะใช้งานนะครับต่อไปนะครับเรามาเช็ค Hall sensor <coughs> ว่าเมื่อกี้เราเช็คขดลวดของมอเตอร์แล้ว ตอนนี้เราเช็ค Hall sensor นะครับโดยใช้มิเตอร์ธรรมดานะปรับไปที่20 โวลต์นะครับ ค่าไฟ ที่ไปเลี้ยงมันจะใช้ประมาณ 5 โวลต์นะครับงั้นเราจะเช็คที่ Hall sensor นะครับ Hall sensor นะครับ ว่า Hall sensor เท่าไรครับ กาวเราจิ้มไว้ก่อนครับนะจิ้มกาวเช็คไฟเลี้ยงเท่าไรครับ 5.3 โวลต์นะครับ ต่อไปเราก็จะเช็คตามสีนะครับว่า สีเหลือง นะเป็นยังไง นะแล้วโดยหมุนล้อครับ ว่านะครับเราหมุนล้อ ตัวเลขขยับแสดงว่าฮอ สายสีเหลืองปกตินะครับนะมันต้องขยับขึ้น5 0หรือ4 3อะไรแล้วแต่เป็น0นะครับ นะทุกเส้นนะครับทุกเส้นต้องครบทั้งหมด3เส้น มีการขยับถือว่านะ ปกตินะครับถือว่าปกติเพราะนั้น Hall sensor ปกติแล้วต่อไปเราเช็คนะ คันเร่งงั้นคันเร่ง นะครับมันจะต้อง5โวลต์เหมือนกันนะเช็คขั้ว สายสีแดงนะครับ นะสายสีแดงไฟ ที่จะมาควบคุมคือ5โวลต์นะ5โวลต์เสร็จแล้ว สายสีเขียวจะต้อง 0.8 นะครับ 0.8 เวลาเราเร่งตัวเลขจะเปลี่ยนนะเราจะขยับคันเร่งดูนะครับตัวเลขตัวนี้จะเปลี่ยนนะครับสังเกตดูตัวเลขนะครับนะ ตัวเลขเปลี่ยนแสดงว่าคันเร่งปกตินะครับ นะ อันนี้นะครับ ทุกอย่าง ถือว่าเราต่อนะถือว่าเราต่อ พอผมพูดว่าอันนี้แล้วขั้น ครับ อันนี้นะครับเป็นการต่ออุปกรณ์ทุกอย่างนะเสร็จสมบูรณ์รถพร้อมที่จะทดสอบได้นะครับนะ เรา บิดรถ ครับ ตอนนี้เท่ากับว่าเราต่อได้ปกติอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการแปลงรถนะครับเป็นการแปลงรถซึ่งเรามีรถเก่านะ รถเก่าเรามาแปลง การ ลงทุน ไม่มากเท่าที่คิดส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่เราจะตกแต่งอันนั้น ไม่ใช่มีปัญหาครับไม่ใช่เรื่องยาก ตอนนี้ก็คือเราต้องทำให้รถ โอเคทำงานได้บิดได้เดี๋ยวเราต้องเอารถลงไปทดสอบดูว่าที่เราต่อนี้ โอเคขี่ได้ไหมนะครับทีนี้การต่อเราจะมีต่อแบบสองแบบนะครับตอนนี้รถคันนี้นะครับที่ใช้ต่อก็คือเป็นแบบ เกียร์อัตโนมัติซึ่งเราแปลงนะครับใส่ล้อ hub motor hub motor นะครับเป็นแบบ hub motor ใส่แล้วก็จะมี อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่ง อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะต่อแบบใช้โซ่นะครับแบบใช้โซ่นะครับ โดยการยกเครื่องออกแล้วแปลง ใส่มอเตอร์นะครับ แปลงใส่มอเตอร์ อันนี้ขั้นตอนจะ ง่ายกว่าสำหรับคนที่มีรถเก่านะครับ ไม่ต้องการซื้อรถใหม่นะครับแปลงอันนี้ลงทุนน้อยกว่าอัน แบบเกียร์ automatic นะครับ หรือ นะครับ หรือถ้าเราต้องการ รถผม มีเครื่องยนต์แต่เครื่องยนต์ไม่เสีย นะเครื่องยนต์ไม่เสีย แต่เราต้องการ ทำยังไงขับใช้รถไฟฟ้าด้วย เครื่องยนต์ด้วยทำได้ครับเขาเรียกว่าเป็นรถไฮบริดนะครับเพราะฉะนั้นไฮบริดเราก็จะขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ อันนี้เป็นรถ ทดสอบนะครับ ที่จริงแล้วล้อต้องใหญ่เท่ากันจะสวยนะครับอันนี้นะครับเราก็จะเอาขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ เครื่องยนต์ติดปกตินะครับ นะ เราใช้เครื่องยนต์นะสมมุตินะครับณตอนนี้เราใช้เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ติดปกตินะครับเดี๋ยวจะว่าเครื่องยนต์ไม่ติดนะครับ นะเครื่องยนต์ติดปกติ ครับ สตาร์ทไม่ติดซะแล้ว นะอันนี้เครื่องยนต์ติดปกติถ้าเรายนต์นะเราก็จะมี เราจะต่อสวิตช์ควบคุมนะครับสวิตช์ควบคุมนะครับ ระหว่างการใช้เครื่องยนต์ นะตอนนี้ใช้เครื่องยนต์อยู่ เราจะใช้ไฟฟ้าเราก็สับขึ้นไปใช้ไฟฟ้าครับนะรถนะไฟฟ้าทำงานได้ปกติ เราจะทำงานพร้อมกัน ทีเดียวได้ไหมไม่ได้ครับ เราต้อง ใช้เครื่องยนต์ก่อนหรือใช้ไฟฟ้าก่อน จนกระทั่ง ไฟฟ้าหมดหรือน้ำมันหมดเราก็สับมาใช้นะครับนั่นเขาเรียกว่ารถไฮบริดเราสามารถแปลงได้ ทั้งสามอย่างเรามีรถอย่างไรนะ เราก็ นำมาแปลง ซึ่ง การแปลงนั้นมันไม่ได้ยุ่งยากอะไร ผมมีคู่มือสำหรับแปลงรถ นะว่ารถแบบใช้โซ่ ต้องเตรียมอะไรบ้าง รถแบบเกียร์ automatic เราต้องเตรียมอะไรบ้าง รถแบบไฮบริดเราเตรียมอะไรบ้าง ซึ่งผมมีคู่มือบอกไว้หมดแล้ว ส่วนการต่อระบบไฟ นะครับการต่อระบบไฟ นะ เหมือนกันทั้งหมดครับนะเหมือนกันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นการต่อระบบไฟผมบอกแล้วนะครับ มีอยู่3หลักโทษทีครับมีอยู่4หลัก1ต่อแบตเตอรี่ นะครับ นะต่อแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เราก็ตัดปัญหาไปเราซื้อสำเร็จรูปนะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ เอามาจ้ำต่อได้เลยนะครับ ต่อเข้ากล่องนะครับ อันที่สอง นะครับ มอเตอร์ ก่อนที่เราจะ ต่อไฟเข้าไป เราต้องเช็คมอเตอร์ก่อน นะครับ อันที่สาม กล่องควบคุม นะกล่องควบคุมก็คือ controller หรือ ACU นั่นแหละนะครับ นะ อันที่สี่คือคันเร่ง นะครับสามจุดนี้นะครับ ถ้าเราต่อควบคุมให้เข้าวงจรเดียวกันรถใช้งานได้ปกติแล้วการ test นะครับ ตามตัวอย่างที่อาจารย์ ทดสอบให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ